ประชารัฐพัฒนาชาติวันนี้พาคุณผู้ฟังไปติดตามเรื่องราวของกระเป๋าสานครับคุณผู้ฟังครับพูดถึงกระเป๋าสานหลายคนก็นึกไปถึงวัสดุธรรมชาติวัสดุอีกหลายประเภทนะครับหนึ่งในวัสดุที่นำมาเป็นตัวสานกระเป๋าเนี่ยนะคุณผู้ฟังก็คือผักตบชวาคือเวลาเราพูดถึงผักตบชวาหลายคนบอกอืมไม่ใช่เรื่องใหม่ละเรารู้จักกันละเพราะว่าผักตบชวานี่หลังจากที่มันเป็นวัชพืชเนี่ยนะแล้วขยายตัวอย่างรวดเร็วแต่ว่าอีกด้านหนึ่งมันก็สามารถนำเป็นนำมาใช้นำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ผักตบชวาได้นะครับทำเป็นกระเป๋าทำเป็นโอ้โหเยอะแยะไปหมดเหมือนกันนะครับวันนี้เราก็จะต่อยอดสนทนาเรื่องราวของการทำผลิตภัณฑ์จากผักตบชวาครับทำเป็นกระเป๋าสานนะคือแน่นอนมันไม่ใช่เรื่องใหม่แต่ว่ามันต่อยอดได้แล้วเขาขยับต่อยอดไปได้เยอะทีเดียวเป็นสุดยอด OTOP ด้วยนะครับคุณผู้ฟังครับเป็นสุดยอด OTOP ของจังหวัดพะเยานะคุณผู้ฟังเขารวมกลุ่มกันในชื่อของกลุ่มสตรีผาช้างโมกนะครับอยู่ที่ จังหวัดพะเยาเนี่ยแหละครับคุณผู้ฟังครับตำบลสันป่าม่วงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับทำเรื่องราวอย่างนี้มาต่อเนื่องเหมือนกันนะครับวันนี้เราจะสนทนากับเจ้าของร้านกระเป๋าสานจากผักตบชวาตำบลสันป่าม่วงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาคุณรัตนาจันกันอยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับคุณรัตนาครับ
สวัสดีค่ะ
คุณรัตนาคือหลายคนพอบอกว่าเอ้ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์จากผักตบชวาหลายคนบอกว่าอืมรู้แล้วล่ะ <laughs> เพราะว่าเรารู้จักกันเนาะจากวัชพืชที่เดิมโอ้โหเป็นปัญหามากมายเลยมากันแป๊บเดียวกระจายกันเต็มแม่น้ำเต็มลำคลองไม่ไม่ไม่ไปไหนเลยตอนนี้
ค่ะ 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 เป็น เป็นวัชพืชที่ต้องกำจัดค่ะ
ใช่ใช่แล้วกระจายตัวเยอะเร็วด้วยแต่แล้วเรารู้วิธีละเราเอามันมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้มาทำเป็นเครื่องจักสานต่างๆหนึ่งในนั้นก็คือกระเป๋าสานถามคุณรัตนาครับ
ค่ะ
ไปยังไงมายังไงครับถึงมารวมกลุ่มกันมาทำเรื่องของกระเป๋าสานเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคุณรัตนา
ค่ะ ได้ค่ะ ขอ ขอเท้าความไปย้อนหลังที่ก่อนที่จะตั้งเป็นกลุ่มก่อนนะคะ
อ่ะได้ครับ
ค่ะ คือตอนนั้นก็ทำไร่ทำสวนทำนาเหมือนกับชาวบ้านทั่วๆไป แต่จังหวัดก็
อืม
ก็ยึดอาชีพทำนาทำไร่จากพ่อแม่เนาะปู่ย่าตายายอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ทำเริ่มต้นมา
อืม
แต่พอมาเจอเศรษฐกิจที่มัน มัน มัน มันยืนอยู่ไม่ไหวแล้วกับเรื่องเกษตรค่ะ
อืมอืม
ก็เลย มองเห็น เอ๊ะ แต่ละหมู่บ้านเดินทางเข้ากรุงเทพกันไปรับจ้างทำก่อสร้างนู่นนั่นนี่
ก็ทิ้งนาทิ้งไร่เข้าเมืองกันหมดเลย
ไปเยอะค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ทิ้ง ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้กับคนแก่ บางคนมีลูกก็ทิ้งลูกไว้
อืม ครับ
เพื่อ เผื่อ เผื่อที่จะไปหาเงินมาให้ลูกเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
อ่า อย่างกลุ่มของ ของรัตนาเองเนี่ย ก็ ทำให้กับเครือข่ายที่เขาเคยทำมาก่อน
ครับ
เพราะว่าต้นทุนของตัวเองในกลุ่มน่ะมันแทบมองแทบมองไม่เห็นต้นทุนต้นทุนชีวิตเลย
อืมอืมอืม
ก็ทำส่งให้กับเครือข่ายที่เขาเคยเติบโตเคยทำส่งขายก่อนอย่างเงี้ย
ครับ อืมเท่ากับคุณรัตนาคือเห็นปรากฏการณ์ความเปลี่ยนแปลงคือเป็นอาจจะบอกว่าถ้าพูดแบบแรงๆก็เป็นความล่มสลายของภาคชนบทเนาะ
ค่ะ
เกษตรกรเกษตรกรรมทั้งหลายแหละคือมันไม่สร้างรายได้แล้วต้องลงทุนกันเยอะด้วยใช้แรงงานเยอะด้วยก็ทิ้งงานแล้วเข้ามาสู่ภาคอุตสาหกรรมเข้าสู่เมืองเพราะฉะนั้นกลุ่มเด็กๆวัยทำงานวัยรุ่นผู้หญิงหนุ่มสาวเนี่ยเข้าเมืองกันหมดเลยเหลือแต่ผู้หญิงแก่ๆมีแต่ผู้สูงอายุมีแต่คนแก่ๆที่รวมตัวกันคุณรัตนาบอกว่าทางนั้นมันต้องมารวมตัวกันแล้วก็ทำอย่างอื่นซึ่งมันก็ทำได้จริงๆด้วย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าแล้วทำไมถึงต้องเป็น
พูดแล้วก็แบบขนลุก <laughs> ว่าไม่รู้ว่าตัวเองผลักตัวเองแล้วผันกับชาวบ้านมายืนอยู่จุดนี้ที่คำว่าเราอยู่ได้โดยที่เราไม่ต้อง
เออ นั่นสินั่นสิ เนี่ย
ต้องดิ้นรนออกบ้านไปไหน
เราก็ไปเอาป้าอุ้ยแม่อุ้ยแก่ๆทั้งหลายแหล่มารวมกลุ่มกันแล้วก็มาทำอะไรกันหน่อยดีกว่ามั้งแล้วทำไมต้องเป็นทำไมต้องเป็นผลิตภัณฑ์จากผักตบชวาทำไมต้องมาเป็นกระเป๋าจักสานคุณรัตนา
ได้ ค่ะ ค่ะ ก็ทำไมต้องเป็นวัชพืชตัวนี้ใช่ไหมคะเพราะว่าเราอยู่ที่พะเยาเรามีกวานพะเยาเป็นแหล่งของของของวัชพืชตัวนี้อยู่แล้ว
อ่า อ๋อคือเราเห็นมันอยู่ในแม่น้ำลำคลองของเรานี่แหละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า
เห็นอยู่แล้วว่าเราโอ้เราไม่ต้องออกแรงไม่ต้องเอาต้นทุนไม่ต้องมีต้นทุนมากนะเพียงแต่ว่าเราให้เขาไปตัดเอามาตากค่ะ
อ่า ไม่ต้องปลูกละเดี๋ยวมันเติบโตเอง อ่า
เอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ที่จะส่งออกได้ทำขายท้องตลาดได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
อ่าอ่า ครับ
ก็
อืม
เราก็เริ่มต้นจาก คนที่ไม่ไปไหน
อืมอืมอืม
อ่าคนที่อยู่บ้านก่อนผู้ชายให้เอาไปตัดต้นผักตบมาก่อนนะแล้วก็เอาผู้หญิงมานั่งถัก
<laughs> เออเออคือผู้สูงอายุที่เป็นพ่ออุ้ยแม่อุ้ยพ่ออุ้ยเนี่ยนะพ่ออุ้ยที่ยังยังยังแข็งแรงอยู่
ค่ะ
ไปตัดมาเลย
ค่ะ ค่ะ
<laughs> แล้วก็เอาขึ้นมาตาก
ค่ะ ค่ะ
อ่า ก็ผักตบขึ้นมาตากเสร็จเราก็กระบวนการต่อยอดต่อบรรดาแม่อุ้ยทั้งหลายแหล่ก็ต้องไปทำต่อใช่ไหม
ค่ะ ก็พอพอเราทำตรงนี้เราก็ส่งให้เครือข่ายส่งให้คนที่เขา ทำก่อนก่อนแล้วเราก็อยากทำมั่งอยากไปตลาด
อืมอืม
เราทำยังไงอยากเห็นตลาดที่ ที่เขาทำกันมันส่งออกไปทางไหนมั่ง
อ่าของเรานี่มันไปอยู่ตรงไหนนะ
ค่ะก็
อืม
เอ๊ะเราจะทำยังไงทีนี้พอดีในหมู่บ้านเขามีการประกวดแล้วก็พัฒนาชุมชนเขาเดินมาเห็นว่าเอ๊ะบ้านของรัตนาเนี่ยเขาจับกลุ่มกันเครือญาติพี่น้องทำกันอยู่เขาก็ถามเนาะ
ครับ อืม อ๋อ อืมอืม
หัวหน้าพัฒนาชุมชนเขาก็ถามว่าเนี่ยทำแล้วส่งออกที่ไหน
อ๋อ
บอกโอ้ไม่ได้ส่งไปไหนค่ะส่งไปแค่เครือข่ายแถวแถว บ้านข้างบ้านบ้านในหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งอ้าวทำไมไม่ทำเองอย่างเงี้ย
อืมอืม อ๋อ
ก็บอกว่าหนู ทำแล้วจะไปทำขายที่ไหนอยากไปไหมเนี่ยทำของว่าพัฒนาชุมชนว่าอยากไปไหมแค่คำเดียว
ครับ เออ อ๋อ
รัตนาบอกเลยว่าอยากไป
ปิ๊งเลย
อยากทำ ค่ะ
อ่า
แต่ทีเนี้ยเขาบอกว่าถ้าอยากไปเข้าไปสู่กระบวนการของคำว่า คัดคุณภาพก่อนนะ
อา
ถ้าเราอยากไปเราต้องเอาคุณภาพของดีของเราเนี่ย
ครับ
ออกไปให้ตลาดรู้ว่าเออของเราดีมีมาตรฐานจริงนะเราต้องผ่านกระบวนการอะไรมั่งอยู่ตรงจุดนี้
อืม อืมๆ ครับ ช่วงนั้นมันก็จะมีเรื่องของการรณรงค์เรื่องของ
ค่ะก็ ค่ะ
หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ หนึ่ง ตำบล หนึ่งหมู่บ้าน
ค่ะ
อะไรเหล่านี้เนาะ แต่ของเราที่เรารวมกันเนี่ย
ค่ะ
ป้าอุ๊ย แม่อุ๊ย ทั้งหลายแหล่ที่มารวมกัน ตอนแรกเราก็แค่ เอาน่า จะได้มีงานทำ แล้วก็ส่งไปในเครือข่ายให้เขาไปขายกัน แต่ว่าพอ
ค่ะ
พ เขาเรียกว่า พอชอเนาะ พัฒนาชุมชนเนาะ คุณรัตนา
ใช่ค่ะ
พอจุดประกายปุ๊บเนี่ย โอ๊ย มันทำเองได้นี่ แล้วเราก็เปิดตลาดเองได้ ทีนี้แหละก็เป็นจุดเริ่มต้นที่รวมกลุ่มแล้วทำเป็นเรื่องเป็นราว เพื่อที่จะต่อยอดสินค้าคุณภาพของเราเป็น หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ของเราได้ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ครับ ทีนี้มันก็ต้องมีการสอนหรือเปล่าคุณรัตนา คือมัน มันคงทำแบบพื้น ๆ ไม่ได้แล้ว มันก็ต้องมีต่อยอด มีการออกแบบ มีอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะตัวนี้ต้องมีอยู่แล้วพอเราทำเริ่มจากตัวกระเป๋าก่อนเนาะเราเราทำเราทำตัวกระเป๋าออกไปเราก็ทำแบบเดิมๆเหมือนกับที่เราเอาลวดลายของ
อืม ครับ
ของผู้เฒ่าผู้แก่ที่เขาจักสานมา
อาๆ
อ่ะเราก็เริ่มต้นจากนั้นก่อนอ่ะอ่ะทำไปทำไปทีนี้เราเรายืนอยู่จุดเดียวไม่ได้เรามองไม่เห็นตลาด
อา
เรามองไม่รู้ว่าเออตลาดแบบเขาออกมาแบบไหนถ้าเรายิ่งอยู่เราก็ยิ่งแย่เราสู้เขากลุ่มอื่นไม่ได้ที่เขาเห็นตลาดและเห็นแบบออกมา
ครับ อา
กว่าเราอย่างเงี้ย
เพราะเราไม่ต่างจากเขาอะ เรา เรายังพื้น
ใช่
ๆ อยู่เลยอะ เราต้องมีอัตลักษณ์ของเราเอง ต้อง
ใช่ค่ะ
อา
ค่ะ
แล้วขยับยังไงล่ะคุณรัตนาทีนี้
ก็ออกตลาด ก็ขยับออกออกจากตัวเองก็คือ อ่ะวกไปหาพัฒนาชุมชนอีกแล้วพอชออีกแล้วเขาก็บอกว่าเออมีตลาดมีมีออกอะไรนะออกบูธนะออกแบบ
อา
ภูมิภาคไม่ได้ไม่ยังยังตอนนั้นยังไม่ได้เข้าเมืองทองต้องไป
อ๋อๆครับ
คือตลาดรอบนอกก่อนเราเราไปเปิดตัวก่อนว่าตรงเนี้ยเราจะต้องก่อนที่จะเดินขึ้นไปอยู่ในตลาดโลกเนี่ยเราจะต้องเจอตลาดย่อยๆก่อนว่าลูกืค้าเราต้องการแบบไหนแล้วก็สินค้าของเราโดนใจเขาไหม
อ ม เหมือนไปเดินสายเปิดตัวกันหน่อย
ค่ะเปิดตัวกันหน่อยอ่ะอันนี้ไปเจอไปเจอลูกค้าเขาก็เห็นของเรา
<laughs>
ของผักตบชวาพะเยาก็มีมีข้อเด่นอยู่ตรงที่ว่า
อา
พะเยาเป็นน้ำนิ่ง
อืม
ไม่ใช่น้ำไหลผ่าน
อือ ๆ
ตัวตัวของผักตบก็จะเป็นต้นที่ว่าเวลาแห้งออกมาแล้ว
ครับ
ตัวเขาจะเงาโดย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 ตัวของเขาเองโดยที่เราไม่ต้อง
อ๋อ
ไปเคลือบไปอะไรเลยค่ะ
ครับ คือถ้ามันน้ำไหล
ก็
มันก็จะไหลไปเรื่อย ๆ ความเงางามมันก็ลดลง
ค่ะมันมันมันมีน้ำหลากกับน้ำไหลน้ำหลากนี่หมายถึงว่าต้นผิวของเขาจะหนากว่า
อาๆ อา
ถ้าน้ำหลากผิวของเขาจะบาง
ๆ อ๋อ
ค่ะตัวผักตบก้านผักตบเนี่ย มันมันมันเหมือนกันตัวผักตบก็เหมือนกันแต่ผิวกับน้ำคุณภาพของตัวผักตบไม่เหมือนกันค่ะ
ครับ อืม นี่เป็นจุดเด่นของเราเลย คือมันเงางามนั่นแหละ
ค่ะ
หลังจากที่ตากแดดแห้งแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันยังขึ้นเงาสวยงามอยู่
ค่ะตัวนี้ลูกค้าเขาก็เออเห็นแบบมัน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 ไม่เหมือนสีหม่นหม่นหมองหมองเหมือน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 ผักตบทั่วไปที่เป็นน้ำหลากน้ำน้ำหลากน้ำหลากเนาะ
เออ <chuckles> เออๆ ๆมันสดใสเนาะ อืม
ของเราเป็นน้ำนิ่งอย่างเงี้ย
อา ๆๆ
ค่ะ
ครับ
ตัว เราก็คุยของของเราได้ว่า ของตัวผักตบพะเยาไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนที่อื่นนะแต่มันก็สามารถที่จะมา mix รวมกันได้ถ้าสมมติว่าตัวผักตบของพะเยาไม่พอเราก็เอาที่ต่างถิ่นเข้ามาเสริม
อ่า อื ม
ปนกับของเราได้
อ่ามาเป็นพระรองให้เราด้วย
ค่ะ
<laughs> แต่ของแต่ของเรานี่เงางามอวบอิ่มอ่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะประมาณนั้น
เออ ทีนี้ของของเราก็ไม่ใช่แค่สีดั้งเดิมของผักตบคือพอตากแดดออกมาเป็นสีมันก็จะออกเหมือนสีน้ำตาลใช่ไหมมาเคลือบเงาเคลือบเงาอะไรอย่างนี้แต่ว่าเราใส่สีให้มันได้ด้วยเหมือนกันหรือเปล่าคุณรัตนา
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะสีเราเอามาผสมผสม
อ่า
ผสมสีเคมีได้ผสมธรรมธรรมชาติได้สีธรรมชาติได้ค่ะ
อืมอืม ครับ เพราะผมเห็น
สามารถทำได้ค่ะ
ผมเห็นกระเป๋าบางใบเนี่ยมีโอ้โหหลากสีเลยนะมีสีเขียวสีแดงสีส้มสีอะไรโอ้โหเยอะแยะไปหมดเหมือนกัน
ค่ะ
เอออันนี้อันนี้ก็เกิดจากการดีไซน์ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องบอกว่ามันขึ้นมือทำเขาเรียกอะไรนะหนึ่งใบหนึ่งคนนะเป็นเป็นเป็นงานฝีมืออ่ะ
ค่ะ เป็นงาน handmade เป็นงานทำมือค่ะ
อ่าอันเนี้ยสำคัญเลยล่ะเพราะว่ามันคือหนึ่งเดียวในโลกคือถึงจะลายคล้ายๆกันแต่ว่ามันไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะขนาดมันมีหลายไซส์หลายขนาดหลายแบบแล้วแต่ลูกค้าที่เขาจะออเดอร์มาว่าเออพี่รัตนาทำแบบนี้นะไซส์อย่างนี้ได้ไหม
เออ ใช่ใช่ ครับ อืม
เนี้ยเราก็สามารถทำได้
ครับ
ถ้าลูกค้ามีแบบมีมีละมีแบบมีอะไรเขาก็ส่งทางไลน์มาให้พี่รัตนาดูว่าเออ
อ๋อ
ทำแบบนี้ได้ไหมอาจจะได้ไม่อาจจะได้สเปคแต่ไม่ตรงสเปคอยู่ก็คือเนาะมัน
อืม คืออาจจะไม่เหมือนที่เดียวแต่ว่ามันได้แบบนั้นล่ะ
มันก็ต้อง ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็แปลว่าคุณรัตนากำลังจะบอกว่าคือนอกจากเราจะมีแบบของเราเองที่ทั้งดีทรงดีไซน์ทั้งพัฒนาปรับไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยลูกค้าอยากได้แบบไหนเราจัดให้ได้ด้วยเหมือนกัน
จัดได้ค่ะ ขอให้มีออเดอร์มา
<laughs> ใบเดียวก็รับใช่ไหมคุณรัตนาคือขอแบบสั่งใบเดียวแล้วเอาแบบนี้อย่างนี้เราก็ทำให้เหมือนกัน
<laughs> ไม่ยากสำหรับกลุ่มค่ะ ทำได้ค่ะ ยืนยันเลยว่าทำได้ทำขนาดโซฟาเก้าอี้เราก็ทำมาแล้วค่ะ
<laughs> จากผักตบชวาเนี่ยนะ
ค่ะจากจากต้นผักตบชวาค่ะ
โอ้ ครับแปลว่าตอนนี้นอกจากกระเป๋าจักสานของเราแล้วเรายังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆด้วยใช่ไหมคุณรัตนาเรามีอะไรบ้างแล้วครับตอนนี้
ก็มีหมวกมีตะกร้า
อืม
ค่ะแล้วก็
ครับ
จะ มีเป็นแบบ เก้าเก้าอี้ชุดรับแขกอะไรประมาณนี้ค่ะถ้าว่ามีออเดอร์มาเราก็สามารถจัดจัดทีมของเราทำได้
อ๋อ อ๋อคือโดยตัว
ค่ะแต่ตัวนี้เราจะทำตามออเดอร์นะคะ
ครับ
เราไม่ได้ทำทำไว้ทำเลยไม่ได้เพราะว่าต้องต้องมีออเดอร์สั่งมาสมมติว่าเขามีโครงของเขามาอย่างเงี้ยเขาเราเขาก็จะบอกว่า
อ๋ออ๋อ ครับ
ให้เอาตัวผักตบเข้าเสริมนะอย่างเงี้ยเราก็ทำได้ค่ะ
อื ม คือเราไม่ได้ไม่ได้ทำเป็นสต็อกไว้ล่ะว่ากระเป๋าทรงนี้จะมีกี่ใบทรงนั้นมีกี่ใบบวกมีกี่ใบไม่ได้ทำไว้ถึงขนาดนั้น
ทำสต็อกไว้อยู่ค่ะเราเพื่อเสนอค่ะ
อ๋อ
แต่ไอ้ตัวเรื่องกระเป๋านี่เรามีสต็อกไว้เยอะอยู่แล้วแต่ตัวเก้าอี้อย่างเงี้ย
อ่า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  อ่าคือที่ถามตรงนี้เพราะว่า
โซฟาอย่างเงี้ยเราไม่ สามารถสต็อกได้ค่ะ
ครับคือที่ถามที่ที่ถามคุณรัตนาตรงนี้ก็เพราะว่าถ้าถ้าถ้าบางคนพอเข้าไปดูปุ๊บโอ้ยกระเป๋าทรงนี้สั่งเลยละไม่เราเราไม่ออเดอร์ละเราอยากได้ เอาใบที่มีอยู่อย่างนี้ก็มีให้เหมือนกัน
มีค่ะ ค่ะ
อ่าอ่ะทีนี้ผมถามราคาคุณรัตนากระเป๋าในแต่ละใบแต่ละทรงหมวกแต่ละใบแต่ละทรงราคาแตกต่างกันไหมครับเริ่มต้นกันที่เท่าไหร่อย่างไรครับ
ความแตกต่างมีอยู่แล้วค่ะเริ่มต้นแต่ตั้งแต่ใบเล็กถึงใบใหญ่ก็ตามไซส์ตามขนาดแล้วก็ตามแบบเนาะ
อืม อืมหืม
หนึ่งแบบยากแบบง่ายก็อยู่ที่ลูกค้าสมมติว่าเขาจะเอาแบบเนี้ย
อืม
จะเอาหนึ่งเดียวในโลกเนี้ยเราสามารถแกะได้ก็ราคาสูงหน่อย
<laughs> อ่า
ค่ะเริ่มต้นตั้งแต่ใบละหนึ่งร้อย ขึ้นไปจนถึงใบละสี่ห้าพันค่ะ
อืม โอ้ยก็ไม่ได้สูงนะสี่ห้าพันเมื่อเทียบกับกระเป๋าแบรนด์เนี่ยนะแต่ว่าเราได้กระเป๋าหนึ่งเดียวเออแล้วแล้วออกแบบได้ด้วยนะคือใครอยากติดกระดุมใครอยากได้นู่นนี่นั่นอยากมี
ค่ะ ค่ะ ไม่ไม่ไม่สูง ได้ค่ะ
กิมมิคพิเศษพิเศษเนี่ยบอกมาเดี๋ยวกลุ่มของคุณรัตนาจัดให้
ได้ค่ะ
<laughs> ตอนนี้ในกลุ่มของเรามีสมาชิกประมาณสักกี่คนแล้วครับที่ทำกันตรงนี้นะครับ
สมาชิกในกลุ่มที่ทำกลุ่มกันเป็นที่ยื่นใน นี่ก็มีแค่สิบสองคนแต่เรามีเครือข่ายหมู่บ้าน
สิบสองคนเนาะ อืม
เพราะงานของเราจะมากระจุกอยู่ตรงกระจุกที่เราทำอยู่ตรงเนี้ยมันไม่ได้
อืมอืมอืม
มันก็มีเครือข่ายเนาะ
ครับ
เรามีอยู่ประมาณหกหมู่บ้านที่ทำให้กับเราค่ะ
อ๋อ ครับคือตอนนี้ไม่ใช่แค่รวมกลุ่มเราละ
หมู่บ้านละประมาณสิบกว่าคนค่ะ
คือจากจากเดิมเนี่ยเรารวมกลุ่มแล้วเราก็ไปฝากเครือข่ายอื่นตอนนี้เรารวมกลุ่มแล้วเราเป็นกลุ่มหลักเพื่อสร้างเครือข่ายต่อยอดไปสร้างงานสร้างอาชีพต่อไปได้อีก
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
อย่างอย่างนี้เราก็ต้องแจกจ่ายงานสิครับเวลามีออเดอร์เข้ามายิ่งถ้ามีออเดอร์มากเนาะก็ต้องอืม
ใช่ค่ะ ค่ะ ต้องเดินแจกแจกงานให้ให้กับแต่ละหมู่บ้านว่าเออหมู่บ้านหนึ่งสมมติว่าหมู่บ้านหนึ่งนี้นะคะ
ครับ อืม
เอาแบบนี้ไปนะออเดอร์มายี่สิบสามสิบแต่ละแบบอย่างเงี้ยสมมติมีอยู่หกแบบ
อืม
เราก็รู้ว่ากลุ่มเนี้ยมีอยู่แค่สิบสองคนสิบสามคนเราเราก็แบ่งงานไปเลยลงตรงนี้เลยและอีกกลุ่มหนึ่งมันมีแบบนี้นะอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ อืมหืม คือเรารู้แล้วว่าแต่ละกลุ่มจะทำอะไรอย่างไรได้บ้าง
เราก็ลงให้เขาค่ะ ค่ะ
แล้วก็แจกจ่ายงานบริหารจัดการกันเรียบร้อยเนาะ
ค่ะ
อ่า
เราจะเก็บงานทุกทุกวันเสาร์
อืม
ทุกวันเสาร์เราก็จะเก็บงานเข้ามาแล้วก็เราเอาเอามาอบให้มันขาวอีกทีนึง
ครับ
แล้วเราคราวนี้เราก็จะเอามาเป็นขั้นตอนของเราแล้วสู่กระบวนการที่จะ
อืมอืม
ส่งให้กับลูกค้าอีกทีหนึ่ง
ครับ
ไม่เกินสามวันหลังจากที่เราเก็บออกมา
อืมเอ๊ะคุณรัตนากระเป๋าหรือผลิตภัณฑ์จากผักตบชวาอายุการใช้งานมันยาวนานไหมมันดูแลรักษายากไหม
ยาวนานไหม
อืม
ขอตอบระหว่างกลางนะคะ มันอยู่ที่ผู้ผู้บริโภคหรือผู้ใช้ค่ะ
อืมอืมอืม ถ้าใช้สมบุกสมบันก็ไม่นาน
คนที่เขารักตัวตัวงานตัวจักสานตัวนี้บางคนเขาใช้เป็นสิบสิบปีนะคะ
อ่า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 
ค่ะบางคนที่ไม่ดูแลเลย
ครับ
วางสเปะสปะ
อ่า
ไม่เกินไม่เกินสามเดือนค่ะมาเลย
ไปโดนน้ำไปโดนทิ้งตากดงตากแดดนี้เสียหายหมด
ค่ะ ค่ะ
อ่าอยู่ที่คนใช้นะแต่ถ้าใช้
มันอยู่ที่ มันอยู่ที่คนรักค่ะใช่ค่ะ
ถ้าใช้ดีๆดูแลกันดีๆอายุยืนยาวเลยล่ะ
ค่ะ
อ่า ตอนนี้เราไม่ธรรมดาแล้วนะคุณรัตนาจากที่รวมกลุ่มกันทำไม่ได้ตอนนี้เรา
<laughs>
OTOP ห้าดาวแล้วนะ
ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> ดีดีใจไหมตอนที่เราได้ OTOP ห้าดาวเนี่ยครับ
ดีใจสิคะ เราจากที่เราเริ่มต้นจากศูนย์
<laughs>
เราไม่มีใครมา
อืม
ต้นทุนชีวิตเราก็ไม่มีอยู่แล้ว
อืมเราเริ่มต้นจากการ
เราเริ่มเองเหนื่อยเองทำเอง เราคำนวณได้หมดเลย ผักตบหนึ่งมัดมีอยู่ห้ากิโล
ครับ
มันจะได้กระเป๋ากี่ใบ
อ๋อ
ตก
อ๋อ
ตกใบละเท่าไหร่ ตกก้านละกี่บาท
ครับ
พัฒนาคำนวณได้หมด
อืมแล้วเราเริ่มจากการรวมกลุ่มเล็กๆกลุ่มแม่อุ้ยกลุ่มป้าอุ้ยเนี่ยแหละจนกระทั่งมาถึงวันนี้นี่เป็นความภาคภูมิใจอีกหนึ่งความภาคภูมิใจเหมือนกันนะคุณรัตนานะอ้าวมาถึงตรงนี้ละคุณผู้ฟังที่ฟังอยากจะได้กระเป๋าสักใบหรืออยากจะออเดอร์พิเศษหนึ่งเดียวในโลกต้องช่องทางไหนทางไหนได้บ้างครับคุณรัตนาครับ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ทางเพจ ทางเพจค่ะก็
ครับ
กระเป๋าผักตบชวาปีกส่งค่ะ
กระเป๋าชวาปีกทรง
ค่ะก็
นี่เป็นชื่อในเพจเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วก็เบอร์โทรเบอร์โทรของของประธานเองนะคะ
ครับ
ของรัตนาเองก็ ศูนย์ แปด สี่ หก แปด เจ็ด สี่ ห้า เก้า สาม ได้เลยค่ะ
อืม
ไลน์กับเบอร์ใช้ได้เหมือนกันค่ะ
ครับก็คือไลน์กับเบอร์เนี่ยไลน์ไลน์ไลน์ก็คือเป็นเบอร์โทรศัพท์นี่แหละ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม อ่าเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะครับเข้าไปได้ในกระเป๋าอ่ากระเป๋าผักตบชวาปีกส่งนะ อันนี้เป็นเพจนะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์สายตรงคุณรัตนารับสายเองศูนย์
ค่ะ
แปด สี่ หก แปด เจ็ด สี่ ห้า เก้า สาม
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นไลน์ด้วยถ้าเกิดว่าใครสนใจก็แอดไลน์พูดคุยกันสอบถามกันได้ก็ได้เหมือนกัน ราคาตั้งแต่หลักร้อยเป็นต้นไปจนถึง
ค่ะ
สี่พัน ห้าพัน ได้นะคุณรัตนานะ
ค่ะ ได้ค่ะใช่
ให้กำลังใจนะคุณรัตนาแล้วจริงๆคือพอ OTOP ห้าดาวแล้วขึ้นเครื่องโกอินเตอร์ด้วยนะคุณรัตนาต่อจากนี้เนี่ย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ส่งกันทั่วโลกกันเลยนะให้กำลังใจกันนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณรัตนาจันกันครับเจ้าของร้านกระเป๋าสานจากผักตบชวาตำบลสันป่าม่วงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับนี่เป็นผลิตภัณฑ์ผักตบชวาที่เป็น OTOP ห้าดาวนะครับคุณฟังถ้าสนใจก็เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด สี่ หก แปด เจ็ด สี่ ห้า เก้า สามหรือว่า search กระเป๋าชวากระเป๋าผักตบชวาปลีกส่งนะครับคุณผู้ฟังก็จะเข้าไปที่หน้าเพจสนทนาพูดคุยกันได้ครับเอามาฝากกันในช่วงของประชารัฐพัฒนาชาติครับ